ไปดูเชลซีนะครับโปเชติโน่ก็ยิ้มกลิ่มนี่ยิ้มกลิ่มเพราะว่าชนะได้
เมื่อคืนที่ผ่านมา ค่ะ
3 คะแนนนะครับ ชนะ 3-1 ก็ตื่นเต้นดูเดือดเหมือนกันนะ คือมาได้ประตูสำคัญของโคพาเมอร์ในครึ่งหลังอ่ะยิงหักข้อลูกนั้น
ครับ
ทำให้ทีมนำอีกครั้งเป็น 2-1 คือเชลซีเนี่ยนำก่อนจากนิโคลัสแจ็กสัน
ครับ
บอลจากโคพาเมอร์นี่แหละ ยิงจากนอกเขตโทษมาแล้วก็แจ็คสันยืนถูกที่ถูกทาง
คือเหมือนเขาจะ ยิงไขว้ใช่ไหมยิงฉลับ
ยิงสะกิดสะกิดนิดนึงใช้สะกิดก็เหมือนเปลี่ยนทาง
สะกิด
ค่ะ
อืม
มันจนเปลี่ยนทางแล้วก็เข้าประตูไป แล้วก็นิวคาสเซิลมาตีเสมอจากอิซักอเล็กซิสโอ้โหยิงดีอิซักนี่ดีนะ
อืม ไอ ย้อนกลับไปที่ประตูแรกนิดหนึ่งก็แล้วกันนะครับประตูแรกเนี่ยที่เชลซียิงได้เนี่ยจากโคพาเมอร์แล้วก็บอลไปปิดสะกิดเปลี่ยนทาง
อ่า อืม
นิโคลัสแจ็กสัน
นิโคลัสแจ็คสัน
เออ
ถ้ามีนิกโป๊พี่กุยว่าเซฟได้ไหมลูกเนี้ย
มันยากนะพี่ว่ายาก
แต่ มันก็เปลี่ยนทางไม่เยอะมากนะ
มัน
มันสะกิดเบาๆนิดมันเปลี่ยนทางไม่เยอะ แต่ว่ามันเร็ว
ประตูออกแนวขาตายอ่ะ
ขาตายมันพี่ว่าเป็นโป๊ปก็คือถ้าเซฟได้นั้นถือพี่ว่ามหัศจรรย์นะ
อืม
ถ้าโป๊ปอะพี่ชี่ว่าอาจจะแบบได้ปัดให้ได้ลุ้น
เพราะมัน อืม
ไหมหรือเปล่า
ก็อาจจะเป็นไปได้ แต่ว่าในมุมพี่นะพี่คิดว่าน่าจะ
อืม
ป้องกันยากป้องกันยาก
อืม
หรือให้เป็นอาริซงเป็นเอเดซอนด้วย โอนาน่าอาจจะป้องกันได้เพราะโอนาน่าเขาปฏิกิริยาเขาสุดยอด
โอ้โหช่างเนาะสักพัยอ้อ
ก็ แต่ว่า อีซักก็มายิงตีเสมอทีนี้ เกมมันเปิดสนุกเปิดแรกกันสนุก
ค่ะ
ครับ
ด้วยความที่นิวคาสเซิลปกติก็เป็นทีมลักษณะแบบนี้อยู่แล้ว แล้วก็จบครึ่งแรกเนี่ยน่าจะมีประตูเพิ่มด้วยนะ
อืม
แต่ว่าสุดท้ายเสมอกันอยู่ 1-1พอครึ่งหลังเนี่ยเหตุการณ์สำคัญก็คือในนาทีที่ประมาณสัก 50 กว่าๆเดี๋ยวดูประตูที่เวลาที่แน่นอนนะ ลูกยิงของโคพาเมอร์ ได้บอลทางขวานอกเขตโทษ แล้วก็ ซัดด้วยซ้ายอ่ะบอลพุ่งเข้าเสาแรก ยิงแบบ มันยิงแบบมันมากมันโดนจุด sweet spot อ่ะคือมัน ยิงโดนโฟกัสเลยแล้วบอลพุ่งแรงหมดสิทธิ์นะครับ
อืม
ประตูนี้นาทีที่ 57 ลูกนั้นทำให้เชลซีนำ
ครับ
2-1 นะครับ แล้วก็ทำให้ผ่อนคลายขึ้นเยอะเลยแล้วพอนาทีที่ 76 จังหวะโต้กลับนะนิวคาส
ครับ
ค่ะ
เซิลบุกอยู่ดีๆ จากหน้าเขตโทษเชลซีโต้กลับขึ้นมา แล้วก็สุดท้ายนี่ก็แจ็คสันไหลเข้ามาคาราเกอร์จับบอลนิดเดียวจับบอลพลาดนิดเดียวแต่ว่าตัวหลังมีสอดเข้ามาเอาบอลก็คือมิไฮโลมูดริก
อืม
มูดริกก็เลื้อยผ่าน
อืม
2 คนแล้วก็ยิงเข้าไป หลบประตูด้วย แล้วก็ยิงเข้าไปเป็น 3-1 ก็โล่งขึ้นไปเยอะแล้ว แต่นาทีสุดท้ายอ่ะทาง จาคอบเมอร์ฟี่นะครับ
ค่ะ
มายิงสุดมันเลย
โอ้โหลูกเมอร์ฟี่ยิงนี่ก็สวยนะ
ลูกไฟใช่ยิงแรงมากแล้วก็ไล่มาเป็น
อืม
3-2 แต่มันเวลามันเหลือน้อยละไม่ทัน เชลซีก็เลยชนะ 3-2 แบบดุเดือดเลยนะครับ เก็บ 3 คะแนนได้ มาริซิโอโปเชตติโน่ก็บอกว่าเป็น 3 คะแนนที่แบบล้ำค่าเลยนะ เพราะว่าเราชนะทีมที่ดีมากๆนะเขาชมนิวคาสเซิลว่าเป็นคู่ต่อสู้ที่ดีมาก
อืม
แล้วก็มีนักเตะที่ดี นิวคาสเซิลบอก โอ้โห นี่ นักเตะผมหายไปตั้งเยอะนะเนี่ย
ค่ะ
อืม
นะครับ แล้วก็เป็นเกมที่คู่ควรสำหรับเราที่จะชนะแล้วล่ะนะเป็นเกมที่ยากแต่ว่าเราก็กัดฟันสู้แล้วก็ เดินหน้าต่อไป นี่เป็นครั้งแรกที่ในเกมรับเนี่ยเราใช้ มาโลกุสโต อักเซลดิซาซี่ เทวชาโลบา แล้วก็มาคูกูเรยาก็เลย happy มากๆ ความหมายของเขาก็คือชุดเนี้ยสี่คนเนี้ยก็ไม่ได้เล่นด้วยกันมาก่อน
ครับ
คือทีมต้องปรับอยู่ตลอดเวลาเซนเตอร์แบ็กเอ้ยไม่ใช่แนวหลัง
ค่ะ
4 คนวันนี้ก็เพิ่งมาเล่นด้วยกันอีก แต่ว่าทีมยังทำผลงานได้ดี
กูกูเรย่านี่คือก็ต้องบอกว่าหายไปนานเลยนะ
ยังชนะได้ โอ้โห ใช่เจ็บนะ ก็ชัยชนะนัดนี้ทำให้เชลซีมีเพิ่มเป็น 39 คะแนนจาก 27 นัดนะครับ อยู่อันดับ 11 นิวคาสเซิล 40 แต้มจาก 28 นัดก็อยู่อันดับที่ 10 เนี่ย คะแนนก็ห่างกันแต้มเดียว
ครับ
นะครับ เอ็ดดี้ฮาวก็ผิดหวังกับ ผลงานของลูกทีมเล็กๆนะครับ คือเป็นความผิดพลาด คือเล่นเกมเนี่ยมันสูสีเปิดแลกกัน
อืม
แต่ว่า
ชิงความผิดพลาดของคู่แข่งเล็กๆน้อยๆ
ใช่ เชลซีลงโทษความผิดพลาดของเขาได้
อืม
อืม
แต่เขาลงโทษความผิดพลาดของเชลซีไม่ได้ เขาบอกว่าเชลซีมีโอกาสไม่เยอะเท่าไหร่ แต่ว่า เชลซีได้ประตูแล้วมันน่าหงุดหงิดน่ะตรงที่ว่าเราบุกอยู่แท้ๆอ่ะอย่างลูกที่
ค่ะ
3 ก็บุกอยู่แท้ๆเลยในเขตโทษโดนโต้กลับ
อืม
แล้วมันทะลุง่าย จังหวะนิโคลัสแจ็กสันพลิกปุ๊บแป๊บเดียวเนี่ยมันหลุดง่ายเกินไป
อืม
คือถ้าตัดเกมได้ก็น่าจะตัดอะไรประมาณนี้คือมันเหมือนกับว่าไปปล่อยให้เชลซีมีโอกาสนะ แล้วก็ มองในแง่ดีเนี่ยก็ยังมองว่าทีมของเขาก็หาช่องทางโจมตีเชลซีได้เกมยังไหลลื่น
อืม
พาบอลไปสู่พื้นที่อันตรายได้อยู่นะครับเป็นฝ่าย control เกมได้ แต่ก็แน่นอนว่ามีสิ่งที่ต้องปรับปรุงแก้ไขนะครับแอนโทนีกอร์ดอนเปลี่ยนตัวออกนาที 36 เจ็บอีกแล้ว
เออ
โอ้โหนิวคาสเซิลอะไรเนี่ย
นิวคาสเซิลปวดหัวล่ะ
โอ้แอนโทนีกอร์ดอน ความเสียหายของพี่ก็คือพี่ใส่เขาไว้ในทีมแฟนตาซี <laughs> เล่น36นาทีจะมีกี่แต้มเนี่ย
ค่ะ
นะ
อืม
ทีนี้โอเคนั่นเป็นเรื่องของเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา ความคืบหน้าของเกมลิเวอร์พูลกับแมนเชสเตอร์ซิตี้
ครับ
นะครับอาการบาดเจ็บของเอเดซอนนะเป๊ปกวาร์ดิโอล่าก็กุมศีรษะแบบนี้
อืม
นะครับ 4 สัปดาห์นะครับเอเดซอน อ๋อตกลงก็คือเจ็บหัวเข่าขวานะ
ครับ
ใช่
ตอนแรกอะเท่าที่ดูอะนึกว่ากล้ามเนื้อ
โอ้ เออกล้ามเนื้อ
แต่พี่ชี่ว่า
พี่ดูว่าข้างซ้ายนั่นแหละ
มันเป็นจังหวะที่เขาเหยียดอะแล้วไอ้เข่าด้านขวาเขายืดตึง
ใช่ไหม
หรือปะ
จังหวะกระแทกเนี่ยมันคือเข่าซ้าย
อืม
พี่ก็เข้าใจว่าเขาเจ็บเข่าซ้ายเมื่อกี้ปฐมพยาบาลเหมือนจะเป็นเข่าซ้ายนั่นน่ะแต่ว่าเข่าออกมามันเป็นขวานะเข่าขวาที่เจ็บนะ
อืม
ก็รายงาน ในทิศทางเดียวกันนะสำหรับสื่อในอังกฤษนำโดย Sky Sport เนี่ย ต้องพักประมาณ4สัปดาห์นะ4 สัปดาห์ไม่มีแอเดซอนนี่เสียหายนะต้องไปใช้สเตฟานออเตกา
อืม
มันจะเสียหายหลังจากที่กลับมาจากเกมทีมชาตินั่นแหละ
เจออาร์เซนอล
เจออาร์เซนอลเลยนะฮะ
ใช่ วันอาทิตย์ที่31ก็ตามหลังแค่คะแนนเดียวแหละ ทีนี้ก็เอาละเป็นเรื่องละ
และการเจอกับอาร์เซนอลในฤดูกาลเนี้ย <laughs> มันไม่เหมือนกับฤดูกาลที่แล้วด้วยนะ
อืม
อาร์เซนอลเขาเก่งขึ้นอันนี้ก็ต้องยอมรับ
อืม อืม
นะครับ
นะออเตก้าก็เป็นผู้รักษาประตูมือดีแหละเพียงแต่ว่าเขาก็เป็นเขาเป็นมือสองมาตลอด
คือ
นะก็จะ
เรื่องเซฟอ่ะพี่ชี่ว่าเซฟอ่ะไม่ได้แตกต่างกันเท่าไหร่หมายถึงว่าปฏิกิริยาการเซฟความเหนียวแต่จังหวะการออกบอล
อืมอืม อืม อืม
แล้วก็ความได้รับการไว้วางใจจากเพื่อนร่วมทีม
อืมก็เอเดอร์ซอนก็ต้องนำ
อืม
อืม
มานะเป็นเบอร์ต้นๆของวงการละ
ครับ โอ้โหเสียหายนะนอกเหนือจากเกมที่เจออาร์เซนอลแล้วเนี่ยจะมีเกมยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในรอบ8ทีมด้วยนะ
อ่ะก็เป็นปัญหา เสียหาย
อืม
ใช่
ครับซึ่งแมนซิตี้ดูแล้วเนี่ยน่าจะเจอของแข็งแหละเพราะ
ใช่ใช่
อืม
รอบต่อไปมันน่าจะไม่เหลือทีมอ่อนแล้วอะ
ใช่ใช่
อืม
อืม
ปรากฏก็ไปจับเจอ PSV ไอเฟนไง
อ่ะโอ้ก็โอ้โหโชคดีมากเลยนะแต่
เออต้อง
PSV ต้องผ่านดอร์ทมุนด์ให้ได้ก่อน
ต้องผ่านดอร์ทมุนด์ให้ได้ก่อน
เออต้องดูก่อนว่าดอท
เออ
ใครจะผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
ก็ไม่เป็นไรก็ PSV ก็ได้ดอร์ทมุนด์ก็ได้ไงแมนซี่บอกก็ดีกว่าเจอบายงบาเยิร์นเลยเขาเคี่ยวกระดูก
เออ
ถ้าไปเจอเรอัลมาดริดเนี่ยคือก็ยุ่งเหมือนกันนะใช้โอเดก้าเฝ้าเสาเนี่ย
ขัดมัน เออก็ งั้นเดี๋ยวใช้ดวงอีกสัก
ค่ะ
อืม
รอบหนึ่งแมนซี่เขาจับสลากเขาค่อนข้างจะโชคดีนะ
อืม
เออ
แมนซิตี้อ่ะนะ
พร้อมเสิร์ฟถึงหน้าจอทุกวันกับรายการสยามกีฬา Daily พบกันทุกวันจันทร์ถึงศุกร์เวลา 12 นาฬิกาเป็นต้นไป ติดตามได้ทาง YouTube Facebook Siamsport และ YouTube สยามกีฬา